สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับไออีกแล้วนะคะ วันนี้จะเอาในส่วนของกระเป๋าสตางค์ใบยาวของโค้ชนะคะ เป็น long wallet ซิปรอบนะคะของโค้ชใบนี้นะคะ เอามาให้ดูความพิเศษของตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะไม่ใช่หนัง canvas นะคะ จะเป็นในส่วนของเป็นงานผ้านะคะ แล้วก็สานลายสวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะคะ สีเขานะคะก็จะเป็นไล่เฉดนะคะ แล้วก็มีความสวยงามในเรื่องของการวางลายสานตัวนี้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวหนังปั๊มโลโก้ตัวนี้นะคะ สีนะคะเป็นสี midnight แล้วก็ไล่เฉดนะคะ สลับสีสวยมากๆเลยค่ะ อะไหล่เป็นสีทองนะคะ ฟังก์ชันการใช้งานด้านในนะคะ ตัวนี้จะเป็นซิปรอบนะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวสายคล้องตัวนี้นะคะ เข้ามาด้วย เราสามารถที่จะใส่คล้องมือถือได้ค่ะ สะดวกมากๆเลยค่ะ ด้านในนะคะ ก็จะแบ่งเป็น2ด้านแบบนี้นะคะ ด้านหนึ่งนะคะก็จะเป็นในส่วนของช่องนะคะ ใส่เงินแบบไม่ต้องพับได้ใส่แบงค์พันได้สบายเลยค่ะ หรือว่าจะใส่โทรศัพท์นะคะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะใส่ได้เหมือนกันค่ะ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ จะใส่ในส่วนของตัวบัตรนะคะ ตัวนี้ใส่ได้ถึง7ใบเลยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของช่องยาวตรงนี้นะคะ สามารถใส่แบงค์ได้ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของช่องซิปตรงนี้ด้วยค่ะ เป็นช่องซิปยาวนะคะ สามารถใส่เหรียญนะคะ หรือว่าของใช้นะคะ ที่ลูกค้าต้องการได้ค่ะ มาพร้อมกับตัวแท็กป้าย care card ต่างๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ นะคะสี midnight นะคะ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งใบนะคะ ที่สวยแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งาน คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ มีทั้งในส่วนของช่องใส่บัตรใส่เหรียญเรียบร้อยเลยค่ะ ในส่วนของความกว้างความยาวของกระเป๋ารุ่นนี้นะคะ ปกติ กระเป๋าสตางค์ใบยาวของโค้ชก็จะยาวอยู่ที่ประมาณ7นิ้วครึ่งนะคะ สูง4นิ้วนะคะ แล้วก็หนาอยู่ที่ประมาณครึ่งนิ้วนะคะสำหรับท่านใดนะคะ สนใจแล้วก็ชอบแบบนี้นะคะ ชอบความคลาสสิกแบบนี้ สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องสวัสดีและลาไปก่อน อย่าลืมติดตามกันนะคะ เพราะเดี๋ยวไออาจจะมีรุ่นใหม่ๆ หรือว่ารุ่นที่ลูกค้าอยากให้รีวิวอะค่ะ มาเปิด แล้วก็รีวิวให้ชมกันเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ